อันนี้คือเลขใบ cer ที่ขอบเพชรนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบ cer จี ไอ เอ ค่ะ เลขที่ขอบเพชรต้องตรงกับใบ cer นะคะ เนี่ย อันนี้คือ หนึ่งสามสามสามสองแปดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด ค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code เข้าไปดูในเว็บของ จี ไอ เอ ได้นะคะ ว่าเป็นเพชรแท้แล้วก็มีใบ cer จี ไอ เอ ค่ะ สเปคก็จะตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใบนี้เราให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบรับประกันของที่ร้านนะคะ นี่นะคะเลขอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่แหวนนะคะคุณลูกค้า ไม่โฟกัส กล่องสีชมพูค่ะ เนาะเรียบร้อยเนาะ
อือฮึ
ถ่ายก่อนได้ไหม นี่นะคะในกล่อง
อ่ะคน
อืม
อ่ะ คุณหญิงรอโทรศัพท์อยู่
อืมอืมอืม
เอาแล้วนะปิดแล้วนะ เอา
ปิดเลยจ้ะเรียบร้อย